ใครยิงอะไรวะ
You are divided.
มันติดแหละ เข้ามาแล้ว
โอ้ย เอ๊ะ
เจ็ดโดนโดนล่อ ตอนนี้เนี่ย Codashop ก็อยู่ในช่วงเวลาร่วมฉลองครบรอบหนึ่งปีของ Valorant นะครับ ก็จะมีกิจกรรมให้เพื่อนๆร่วมสนุกกันนะครับ เพียงคุณผู้ชมคอมเมนต์ว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีอัปเดตไหนของ Valorant ที่ทำให้คุณผู้ชมชอบมากที่สุดนะครับ พร้อมบอกเหตุผลที่ประทับใจนะครับสองนะครับก็กดไลค์เพจ Codashop แล้วก็กดติดตาม ไอ จี Codashop Official ไว้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ ถ้าหากใครทำตามนี้แล้วก็รอประกาศรับผลรางวัลวันที่ สิบห้า ได้เลยนะครับ โดยรางวัลเนี่ยจะแบ่งเป็น สาม รางวัลนะครับ ใครที่ถูกใจคณะกรรมการนะครับ ก็จะได้รับไปเลยนะครับ สามพันเก้าร้อยสามสิบ วี พี Valorant Point นั่นเอง ถ้ากำลังมองหาเว็บเติม Valorant ที่ถูกเร็วและเชื่อถือได้ ก็อย่าลืมเติมที่ Codashop กันนะครับ แผ่นละ
Welcome to my world. Spike planted.
โอ้ มันน่าจะกำแพงเศษ แต่ผมมีโอดินว่ะ
มันไม่เคยกำแพงเข้าเลยนะคุณพัด
จริงเหรอ
เออ
ถ้ามันจะเข้า Viper นำมา
รอมันผมรอมันเข้าเลยผมไม่บุก
ลง Viper
นี่ไงกำแพง
One enemy remaining.
อุ้ยโลแล้ว โลมาก
ปกติผมไม่เห็นมี
ไหว
เข้ามาเลยตอนมันจะเข้า
มา
นั่นไงผมว่าแล้ว
ตรงไหนอะ
ข้างในตรงนี้
ทีทีมีตัวหนึ่งปะ
Viper เจ็บมากแค่แบบปืนพกนัดเดียวตายเลย
อุ้ยข้างหลัง
เสกอย่าให้เสกชุบอย่าให้เสกชุบ
ข้างหลังไหนอะ ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
Last player
เฮเว่นเสกเฮเว่น
standing.
เสกชุบแล้วเสกชุบแล้ว
You will not
ข้างบน
my ally.
ข้างล่างซีที
ข้างบนอีกตัว
ซีทีซีที Viper low มาก
One enemy remaining.
ข้างบน วู้วู้วู้
อุ้ยสวยมาก เดี๋ยวโคตรเอาจริง
สวย
มีซ้ายขวาเลยเลี้ยวซ้ายขวา
เนี่ยผมอยากตก
อ๋อโอเค
อยู่ดีๆก็เป็นงงมาก
ฐาน
One enemy remaining.
อืมไม่ชอบปืนนี้เลย คือใช้ปืนนี้แล้วคุมปืนไม่ได้เลยอ่ะ ดูดิ โอ้โหคุมไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมลูกแบบนั้นล่ะ
Last player standing.
เราชนะแล้วคุณพัท
รู้ได้ไง
เพราะว่าคุณพัท
เราเล่นเราเล่น
เข้าไซด์ ใครมีสไปร์เข้ามาได้เลย
One enemy remaining.
มันขึ้นมา heaven ป้าเจ็ดอะ
ไม่ มันอยู่ข้างล่างหมดเลย
โอเคครับ
อยู่ข้างล่างหมดเลยอยู่ site ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้
ทำไมต้องระวัง
ซื้อก่อน
One enemy remaining.
สวยมาก Nice move
เราก็จัดให้แบบไม่ปกติแล้วกัน แต่ผมจะจัดให้มันแบบไม่ปกติเอง เชียร์อันนี้ dark ว่ะ
วางแล้ว
Spike planted. Last player standing.
มี Phoenix อยู่แอเชีย
Feeling sight. Cutting their vision.
มันอันนี้ดิมันยิงไม่โดนอ่ะ โอ้
อุ้ย
เอาเรื่อง
แก้แค้นแก้แค้น มันอยู่ไหน
มันอยู่ long มันอยู่ long
เดียวที่หัวเลยใครอยากวัดกับเจเชิญทางลองเลยครับ
จริงอังกฤษลองวัดกับเจ็ดเปล่า
เฮ้ยได้ผมจัดให้เลยผมอยากชอบเลย
ผมว่ามันก็เอาเรื่องอยู่นะ
ไปดูไปดูไปดู
ไม่มันมาใกล้มันผิดคาดมันมันมาใกล้อ่ะผมว่ามันอยู่ตั้งลองอ่ะ
หล่อมาแล้ว
ไม่ได้มึง
เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะอุ้ยอุ้ย
ให้ที่จังหวะมันผิดจังหวะมัน เราไปเกม
One enemy remaining.
ใจใจคนมันถึงอ่ะใจคนมันถึงอ่ะ ใจคนมันถึงอะครับใจคนมันถึง
คุณพัดอยู่
Spike down. Defender spawn.
แล้วคุณแล้วคุณพัดถือบอมด้วย
วุด
ไม่นะ
มีนะเอ็นอ่ะอยู่ชิดเลยด้านซ้าย Decoy.
บนหัวตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่งสองตัวแล้ว
One enemy remaining.
บนหัวตัวเนี้ย
There.
เฮ้ย
หลังเข้า
โอเค
Thank you.
Let's go บุย
ตัวนั้นเจ็บมากโดนหัวเป็นแปด
Adios.
ไหน ไม่ใช่ตัวจากข้างหน้าเหรอ เอ้ย
อุ้ย
Enemy spotted.
Reloading.
One enemy remaining.
ซ้าย
Finish.
Four B main.
Smoke, smoke.
โอเคเจ็ดโล
You disappoint me.
Sorry.
One enemy remaining. Spike planted. Last player standing.
ความสุขมันเป็นแบบนี้นี่เองอ่ะเอ
Careful here. Careful here. Careful here.
What the fuck was that?
Spike down A. One enemy remaining.
Um, sure, sure.
Healing. Careful here. Flawless.
Ooh.
We all did our part.
Cutting their vision. Spike down A. Defenders win.
Correct and hunted.
I wanna take my time to make my decisions. Change my mind for no damn reason.